สวัสดีค่ะ วันนี้สวนน้อยระเบียงบ้านนะคะ ก็ได้ปลูก อ่า ผักบุ้งไว้นะคะ วันนี้ก็ ประมาณ หนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะ ประมาณ เอ่อ ประมาณหนึ่งอาทิตย์กว่าๆค่ะ ต้นก็ใหญ่แล้วนะคะ แน่นสวยด้วย ค่ะ คราวนี้ไอ้ บอนไซแบบเพาะรากนะคะ เพาะรากแบบนี้ นี่ก็ผักแมว ผักแมวดูลูกยังยังยังสวยอยู่เลยนะคะ เนี่ย ตอดยอดไปนู่นแล้ว นู่น นะ มะละกอก็ต้นใหญ่ขึ้น น่าจะปลูกไว้ในกระถางที่ระเบียงตรงนี้เลยค่ะ ปลาลำก็ต้นใหญ่ขึ้นมาก ส่วนนี้กุหลาบที่ซื้อมาดอก ก็เยอะอยู่นะคะ คิดว่ามันตายแล้วค่ะ ก็ออกยอดสวย น่าจะออกดอกแล้วคราวนี้นะคะ ส่วนนี้ผักบุ้ง ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งจีน จะได้กินแล้วนะคะ นี่ ก็เยอะอยู่ค่ะ ตรงนี้พี่ รดน้ำ พอรดน้ำแล้วต้นก็ตายนะคะ ก็เลย เอาแบบนี้ เอาแบบเติมน้ำ เติมน้ำในนี้นะคะ นี่ นี่กระถางแล้วก็รอง ใส่น้ำไว้ในนี้นะคะ ในน้ำ นะ รองไว้ตรงนี้ โอ้ยนี่มีอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย เม็ดอะไรไม่รู้ เดี๋ยวลอง ปลูกไว้ดูนะคะ ปลูกไปดู เผื่อมันงอกมา อย่างนี้ ช่วยจำนะคะนะช่วยจำด้วยนะคะว่าพี่ใส่อะไรไว้ตรงนี้ น่าจะเป็น เมล็ดต้นไม้สักอย่าง จ้ะ ส่วนนี้ ใบมิ้น สวยนะคะ พี่ก็รดน้ำแล้วก็มีฝนตกแล้วก็มันขังอย่างนี้นะคะ แล้วก็ได้แตกรากนี่ นี่นี่นี่ เอาไปผูกแยกผูกได้เลยนะคะ นี่ ออกรากหอม หอมใบมิ้น แล้วก็บอนไซเพาะรากนะคะบอนไซอีกต้นหนึ่ง ค่ะ ส่วนข้างบนโน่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 น เสาวรสค่ะ เสาวรส ส่วนกระป๋องนี้นะคะพี่ก็ ไม่ได้ดูสักทีหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูนะคะ ทำอะไรไว้ นี่ พี่เพาะสตรอเบอรี่ค่ะ เพาะสตรอเบอรี่จากเมล็ด ติดอยู่ต้นหนึ่ง ไม่รู้จะรอดไม่รอดนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือไม่รอด ก็ดูกันไปนะคะ ว่าจะรอดไม่รอด ปากสวยสวย เดี๋ยวว่าจะปลูก ปักเพิ่มนะคะ แต่ยังไม่ได้ซื้อเมล็ดมา ก็จะปลูกเพิ่ม ค่ะ ก็รถก็เยอะนะคะหน้าบ้านพี่อะ มันก็เสียงดังมากเลย แต่ถ้าดูมาจาก ข้างในก็สวยเป็นสวน นี่ค่ะ เป็นสวน นั่งดูสวน นี่ ก็เปิดประตูออกไป ก็เป็นสวนระเบียงน้อย ตรงนี้เอง นี่ ไม่ได้ปลูกอะไรเพิ่ม หรือว่าจะคิดจะปลูกอะไรเพิ่มขึ้นมา วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ